สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีครับ ได้เวลามารับตัว เจ้าเมกานะครับ กลับบ้านครับ กลับไปขนเงินขนทองครับ เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บหนึ่งก็ จะได้เวลาแล้วครับ ก็ชุดแต่งแบบเรียบๆครับ ไม่หนักเท่าไหร่ครับอูนี้ แต่ช่วงที่ช่วงที่มาจองนี่จะหารถยากนะครับ เพราะว่ามันมีแต่คนจองหมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นหน้างานครับ แต่ช่วงช่วงช่วงนี้นะครับ ช่วงปลายปลาย กุมภานะครับ รถเยอะมากครับ รถมีให้เลือกเยอะแยะเลย แต่ตอนที่มาหานี่ไม่มีนะครับ ก็เลยได้ได้เครื่องตัวเก่าไปครับ เครื่องตัวใหม่ก็มีแต่ไม่สวยครับ เครื่อง เจ ไฟว์ นี่ไม่สวย มีไอออกนะครับ หลายอูเลยครับ เหมือนเหมือนกันครับ แต่ถ้าเครื่องเครื่องตัวนี้ก็เครื่องน่าจะเป็น เจ ทู นะครับ ก็โอเคครับ เครื่องรุ่นเก่าแต่สภาพการใช้งานมาน้อยก็เลย ก็เลยชอบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ที่เจ็ดสิบแปดนะครับ ส่วนกระทะนี่ก็สั่งชุบเองนะครับ นี่เพิ่มอีก แปดพัน ไม่มีใน ในสัญญาแถมนะครับ ไม่มี นี่เป็นอู่ธีรพงศ์การช่างนะครับ นี่ก็กลับไปก็ไปต่อคอกนะครับ ต่อคอกขนมันนะครับ ขนมันแทนไอ แทนสิงห์ไฮเทคนะครับ สิงห์ไฮเทคนี่ก็ จะไปขนดินแล้วครับ คันนี้ก็จะไปแทน เพราะว่าจะขนมันของของตัวเองนะครับ ของพี่ชายตัวเอง คือพี่ชายผมนี่จะเอารถไปขนมันของตัวเองนะครับ ส่วนผมนี่ที่ใส่ข้อก็วิ่งมันตัวเองเสร็จครับ ก็ยกข้อลง มาขนดินนะครับ ก็ทีมงานไหนไม่ทราบนะครับวิ่งดินอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับวิธีแกะลายนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง กำลังแกะลายซีรีส์ ซีรีส์ห้าร้อยแคปนะครับนี่ นี่ช่างสีสองคนครับ รถจะสวยไม่สวยก็อยู่ที่สองท่านนี้นะครับ <laughs> คันนี้ก็ น่าจะเป็นเครื่อง เจ โอ แปด นะครับ ต่างกันที่ที่หนึ่งแสนนะครับ หัวแคปกับหัวไม่แคปนะครับ ตัวนี้น่าจะแปดสิบแปดตัวนั้นเจ็ดสิบแปดนะครับตัวไม่มีแคปนะครับ มีคนถามหลายท่านถามว่าทำไมไม่เอาหัวแคปนะครับ ไม่มีเงินนะครับตอบตรงๆเลยนะครับ <laughs> เงินไม่ถึงนะครับ ในใจก็อยากได้หัวแคปนะครับ เพราะว่าสะดวกสบายนะครับ ต่างกันที่แสนหนึ่งนะครับ นะครับวิธีเดินลายของช่างนะครับ ก็จะใช้ จินตนาการและความรู้สึกนะครับ แล้วก็ประสบการณ์นะครับ ก็มือวะ มือมวยมวยวะยังโยเลยเฮ้ยมือมวยมวยวะ
อืม
มันแต่ละลึบ
รอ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 
นี่เลี้ยงเลี้ยงดอดอมันบ้าก็เลย
ว่าอันรู้รอว่านี่แค่เลือกบอก เงินแค่ตามตรองแต่เออซีเจบ้าเธอซีเลย
แน่
โอ้เรียกรอรอ เปลือกเลยอ่ะเธอซีเลย
อ้อครั้งหนึ่ง
อืม รอกัน เธอซี
ตัวนี้นี่ยางที่เพิ่งมาใส่นะครับเปลี่ยนออกจากคันที่สั่งไว้นะครับ เพราะว่าสั่งกระทะเลดแต่แกใส่ตัวนี้ให้นะครับก็เลยให้แกเปลี่ยนออกนะครับ แกจำไม่ได้นะครับแกลืม
จำทันเลย มอเตอร์ไซค์นั้นไว้เป็นสีชมพูนะรถตู้แต่
ตัวนี้ก็เป็นเป็นสิบล้อนะครับนี่ ตัวนี้กำลังประกอบสิบล้อนะครับ คัสซีใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เครื่องน่าจะเป็น เจ โอ แปด ซี นะครับ เครื่องสองร้อยสิบหรือเปล่าครับช่าง เมนเนาะ เครื่อง เจ โอ แปด ครับ เจ ไฟ เนาะ เครื่องตัวใหม่นะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นของของสิงห์ไฮเทคของผมนี่จะเป็นเครื่อง เจ ทู นะครับ เจ โอ แปด เหมือนกันแต่เป็น เจ ทู ไม่มีท่อข้ามนะครับของผม ตัวนี้ไม่มีนะครับ จะมีแต่เป็นท่อ ไอ ดี ข้ามเฉยๆนะครับ แต่เรื่องความแรงไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้จะทำเป็นสิบล้อครับ สิบล้อเทรลเลอร์หรือสิบล้อทำดาว น่าจะเป็นเทรลเลอร์ครับช่างบอกว่าเป็นเทรลเลอร์ เทรลเลอร์หางปลานะครับไว้ขนรถเกี่ยวขนแมคโครนะครับ นี่กี่ซังวะ โอ้ นี่นะครับ วันนี้ที่ที่ชุมพลบุรีนะครับฝนตกนะครับ วันนี้มีฝนตกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทรลเลอร์ร็อกกี้นะครับ ตัวนี้ก็รอทำสีอยู่ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้สิงห์ไฮเทคทีวีด้วยนะครับ
น้องอะไรกันเนี่ยบูโบ
ก็บัตรอนุเราตัวไม่กับตันบัตรอนุของ เบอร์อนุใจมือตัวลัง จะมือกับบัตรอนุสัน
รับรับเซอร์เลย เซอร์เซอร์เลย มีเธอเราที่เจ็บปวดปวดปวด
โอ้ด้วย
ปวดปีนะเป็นปวดมือ เจ็บปีได้ยินว่า
ล้างเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้มารับรถนี่ บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศเป็นใจครับ ครึมๆนะครับ นี่เดเวียนี่
นี่เรา มือไป มือ
นี่เบอร์อะไร เบอร์มวย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับผม